เอาละครับทุกคนวันนี้นะฮะเราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade นั่นเองนะฮะก็วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ว่าจะมีตัวละครอะไรใหม่เข้ามาบ้างนะครับในเกม Jujutsu Kaisen เซิร์ฟ Global ของเราเนี่ยนะครับก็นับว่าเป็นช่วงที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้ามาเล่นเยอะมากนะครับแล้วคำถามเนี่ยมักจะมีขึ้นมาเสมอว่ามันจะมีตัวละครอะไรเก่งๆมาบ้างในอนาคตอะไรเงี้ยนะครับเผื่อที่ว่าเราจะได้ดองเพชรไปเปิดนะครับดังนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันนะฮะว่าจะมีตัวอะไรเข้ามาหลังจากนี้บ้างนะครับก็ก่อนที่จะไปดูกันนะครับว่าตัวละครไหนจะมานะครับถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามทิ้งไว้นะครับอย่างที่เรารู้กันดีว่า Phantom Parade เนี่ยนะครับมันมีเซิร์ฟญี่ปุ่นที่มาก่อนหน้านะครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถดูเซิร์ฟญี่ปุ่นเป็น guideline ได้นะครับว่าจะมีตู้อะไรมาอีกบ้างนะครับในอนาคตนะฮะแต่มันก็จะไม่มีอะไรการันตี 100% นะครับว่ามันจะมาตามลำดับนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะฮะไม่ได้มีอะไร 100% เสมอไปนะครับก็ตู้แรกที่สุดนะครับนั่นก็คือตู้ของจุนเปนั่นเองนะครับจริงๆแล้วถ้าเป็นเซิร์ฟ global เนี่ยน่าจะเข้าแล้วนะครับถ้าหลังจากที่ผมปล่อยคลิปออกไปเนี่ยนะครับตัวละครนี้ก็คงออกมาแล้วนะครับหลายคนถามว่าจุนเปเนี่ยดีแค่ไหนนะครับจุนเปเนี่ยจะเป็นตัวละครสายโจมตีนะครับเป็นธาตุสีเหลืองนะฮะ ซึ่งตัวละครเนี้ยเด่นยังไงนะครับ คือแน่ๆเลยคือเป็นทีมใส่เวทนะครับผมทุก skill เลยนะฮะแล้วก็จะ skill ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการ debuff ศัตรูนะฮะ skill แรกเนี่ยจะมี debuff ศัตรูทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage สายเวทแรงขึ้นนะครับส่วน skill ที่2เนี่ยดีมากนะครับเป็น skill ที่ทำให้ตัวเองไม่โดนโจมตีเลยอารมณ์เหมือนโกโจนะครับแถมดึงล่อศัตรูเนี่ยเหมือนมีเอฟเฟกต์ยั่วยุนะครับ ดึงให้ศัตรูมาตีตัวเองเท่านั้นนะครับแล้วก็ลด damage ที่เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดโดนเนี่ยลง 10% ด้วย skill ที่2เนี่ยคือ skill ที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าคือมันมีเอฟเฟกต์กัน damage ไม่พอนะครับมันยังดึงให้ศัตรูมาตีอีกนะครับแต่ว่าจุดอ่อนของ skill นี้ก็คือเวลาที่ศัตรูตีหมู่เนี่ยนะครับมันก็ยังโดนเพื่อนเราได้ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีจุดที่ว่าลด damage ที่เพื่อนเราได้รับอีก 10% ด้วยนะครับแถมมานะครับที่เลเวล10นี่ก็กันอยู่ที่ 19% นะฮะนี่ก็เป็น skill ที่ ดีมากๆ skill หนึ่งนะครับเพื่อเอาตัวรอดในระดับหนึ่งเลยนะครับอย่างน้อย turn หนึ่งอะนะฮะส่วน skill ที่3เนี่ยนะครับก็เป็น skill โจมตีอีกครั้งนะครับส่วนใหญ่เนี่ยของจุนเปเนี่ย skill ธรรมดาจะเป็นตีเป้าเดี่ยวนะครับแล้วก็ skill ที่3เนี่ยจะมีติดพิษด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีเรื่อง dot เข้ามาแล้วนะฮะเป็นติดพิษค่อยๆลดเลือด3 turn นะครับและศัตรูที่โดน skill นี้นะครับก็จะโดน damage แรงขึ้น 10% ด้วยนะครับคือจากที่เห็นเนี่ยตัวละครจุนเปเนี่ยจะเป็นตัว debuff นะครับทุก skill เนี่ยมี debuff หมดเลยนะทั้ง skill 1 skill 3เนี่ยนะครับมีทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นทั้งนั้นนะครับแถม skill ที่3มี dot เรื่องของพิษด้วยนะครับก็ จะเป็นตัวสาย DoT สาย debuff นะครับทุกคน ส่วน skill ulti นะครับ ปิดเลยอันนี้ทำ damage 400%เนี่ยที่เวล1นะครับแบบเป้าหมายเดียว อันนี้คือเด็ดมากนะครับ damage ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ที่เลเวล10เนี่ยไปถึงประมาณ 800%เลยนะครับ แล้วไม่พอนะฮะมีติดพิษอีกนะครับ เหมือนอารมณ์เหมือน skill 3เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้พิษแรงกว่าด้วยนะฮะ พิษนี่คือ 120% นะครับ ต่อ turn เนี่ยนะครับ ถือว่าแรงมากๆจริงๆนะฮะพิษจุดนี้ แถมมีทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage สายเวทแรงขึ้นอีก 30%ด้วย อันนี้ที่เลเวล1นะครับ ผมว่ามันจะเด่นเรื่องการเป็นตัวเกมยาวมากกว่านะครับ เพราะอย่างที่เรารู้กันดีเนี่ยตัวละครที่เป็นพวกตัวติด DoT ทั้งหลายเนี่ยมันต้องใช้เวลากว่าที่มันจะออก damage ออกมาสูงสุดนะครับ ก็อาจจะเหมาะกับ content ที่ ยาวหน่อย อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับ content เคลียร์ด่านนะครับ เคลียร์ด่านเนี่ยไม่เหมาะกับตัวละคร DoT อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะ DoT ที่เป็นเป้าเดียวอย่างเงี้ยนะครับ คือถ้ามันด่านสั้นๆ หรือเป็น wave อะไรเงี้ย เราจะเคลียร์มอนเร็วอยู่แล้วนะครับ ก็คงไม่จำเป็นจะต้องรอ DoT ครบอะไรเงี้ย หรือไม่มีเวลาพอจะรอ DoT ครบมอนก็คงตายก่อนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัวละครนี้มี auto ด้วยนะครับ เมื่อเริ่มเกมนะครับ เพิ่ม damage ตัวเองเลย 7.5% นะครับ โดยจำนวนที่เพิ่มเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนนักเรียนของโรงเรียนสายเวทโตเกียวนะครับ ก็ยิ่งมีนักเรียนจากโรงเรียนนี้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่ม damage เท่านั้นนะครับ โอเค นี่ก็จบไปกับตัวละครแรกที่กำลังจะมานะครับของเซิร์ฟ global เรานั่นก็คือจุนเปนั่นเองนะฮะ โอเคครับ แล้วต่อไปเนี่ยนะครับหลังจากจบตู้จุนเปไปแล้วนะครับ เราก็จะถึงเวลาที่จะเข้าช่วง Jujutsu Kaisen Zero นั่นเองนะครับ ช่วงภาค Zero เนี่ยนะครับจะมีตัวละครดีๆเยอะเลยนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับ มันจะแบ่งเป็น 3 part นะครับ ก็คือ part แรกสุดเนี่ยจะมาเป็นอินุมากิแพนด้าแล้วก็มากินะครับก็คือ 3 ตัวจากปี 2 นะครับก็เรียกได้ว่าตัวเนี้ย3ตัวเนี้ยมาเป็น SR หมดเลยนะครับทุกคนดังนั้นเนี่ยผมว่า banner แรกเนี่ยนะครับน่าข้ามมากนะครับเพราะว่ามาตัวใหม่ก็มาเป็น SR หมดเลยนะครับ SR เนี่ยมันไม่ได้สร้างความต่างอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนก็ไปดูกัน skill กันสักเล็กน้อยนะครับผมจะไปเร็วๆแล้วกันนะครับสำหรับ 3 ตัว SR นี้นะฮะแพนด้าเนี่ยก็จะรอบนี้มาเป็นตัวสายโจมตีนะครับธาตุสีฟ้านะฮะ เป็นตัวสายกายภาพล้วนนะครับ ก็แพนด้าเนี่ยไม่ได้มีอะไรพิเศษเท่าไหร่นะครับ มีติด debuff ศัตรูโดนกายภาพแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ ulti เป็นกายภาพหมู่นะครับ เป็นตัวที่plain ๆเลยทุกคนไม่ได้มีอะไรมากเลย ดูธรรมดามากๆนะครับ ส่วนอินุมากิร่าง SR นะครับ ตัวนี้มาเป็นตัวแท้งนะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันดีว่าตัวแท้งเนี่ยมันไม่ค่อย work นะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ แล้วยิ่งเป็นตัวแท้งอินุมากิเนี่ยที่มีลดเลือดตัวเองอีกเนี่ยนะครับผมว่าตัวนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะก็ตัวละครนี้นะครับตีเป็นสายสายเวทนะครับทุกคนก็แล้วก็มีติด DoT ที่ทำให้กายภาพโดนตีแรงขึ้นนะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแปลกนิดนึงนะครับตัวเองเนี่ยตีสายเวทแต่ว่าไปลดให้ศัตรูเนี่ยโดนกายภาพแรงขึ้น อันนี้ก็แปลกนิดหน่อยนะฮะส่วน skill ที่2เนี่ยก็ล่อศัตรูนะครับล่อศัตรูมาตีตัวเองนะครับแล้วก็จะมี สถานะเคาน์เตอร์นะครับเวลาที่เราโดนตีเนี่ยโดยตีระยะใกล้เท่านั้นนะครับตีแบบเข้ามาตีนะฮะเราก็จะสวน damage กลับไปนะครับแต่เสียเลือดตัวเองด้วยนะแล้วก็ skill ที่ 3 เป็น skill damage หมู่นะครับเป็น damage สายเวทเหมือนกันนะครับแล้วก็เสียเลือดด้วยนะครับก็คือเหมือนตัวอื่นๆเลยนะครับใช้เสียเลือดตลอดนะครับของอินุมากิเนี่ยนะครับแต่เสียเลือดไม่ได้เยอะเท่าตัว R นะครับตัวนี้ก็จะเสียประมาณ 3% 5% เท่านั้นเองนะครับส่วน ulti เนี่ยก็จะเป็น damage สายเวทเหมือนกันนะครับตีเดี่ยวแต่ว่าข้อดีคือเวลาใช้แล้วเนี่ยศัตรูเนี่ยใช้ ulti ได้ช้าลงนั่นเองนะครับส่วน auto skill ก็ ง่ายๆเลยนะครับเมื่อเลือดต่ำกว่า 35% เนี่ยจะ heal เลือดทีหนึ่งนะครับ heal มา 15% แต่มีโอกาสด้วยนะทุกคนอันนี้คือสุดยอดแห่งความงงเลยนะครับมีโอกาส 60% ที่จะติด <laughs> มันเป็น auto skill อะไรก็ไม่รู้นะครับก็อินุมากิก็คล้ายๆกับแพนด้าเลยนะครับผมว่าไม่น่า work นะครับทุกคนส่วนตัวที่ 3 ก็คือเซนอินมากินั่นเองนะครับตัวนี้มาเป็นตัวแท้งเหมือนกันนะครับสายกายภาพด้วยนะฮะตัวละครนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการติด debuff นะฮะที่ทำให้โดนกายภาพแรงขึ้นนะฮะแล้วก็ skill ที่2เนี่ยก็จะมีเรื่องของ buff damage กายภาพตัวเองแล้วก็จะมีเพิ่ม damage break ด้วยนะครับก็คือทำให้แบบเบรกศัตรูง่ายขึ้นนะครับหรือว่าทำให้เกราะศัตรูแตกง่ายขึ้นนั่นเองนะครับส่วน skill ที่3นะครับก็คือทำ damage หมู่แบบกายภาพนะครับแล้วก็จะมีทำให้ศัตรูทั้งหมดเนี่ยโดนกายภาพแรงขึ้นด้วยนะครับก็มีติด debuff ไปนะฮะส่วน ulti ก็คือทำ damage หมู่กายภาพธรรมดานะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะฮะตัวนี้เหมือนเคยนะครับมากี่เนี่ยออกมากี่ตัวไม่ค่อยเก่งนะครับทุกคนก็ตัวนี้ก็เป็นตัว damage pure ๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็ คือ buff ก็ buff ตัวเองนะครับแต่ว่าก็เป็นตัวเปิดทีมสายกายภาพที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะมีติด debuff เรื่องให้โดนกายภาพแรงขึ้นเนี่ยก็อาจจะเอาไปเล่นทีมกายภาพได้นะครับในจุดหนึ่งนะฮะแต่เสียดายที่ buff เนี่ยดันได้แค่ตัวเองเท่านั้นนะครับน่าจะได้หมู่นะฮะก็ไม่มี auto skill นะครับตัวนี้ผมว่า 3 SR ที่มาใน part 1ของ Zero เนี่ย ไม่มีตัวไหนที่คู่ควรจะเสียเพชรเปิดเลยนะครับถ้าพูดกันตามตรงนะฮะ เอาละครับแล้วก็ถึงจุดสำคัญที่สุดแล้วนะครับนั่นก็คือช่วงที่เราเข้าสู่ part 2ของ Jujutsu Kaisen Zero นั่นเองนะครับในช่วง part 2เนี่ยจะมีตู้ที่สำคัญมากๆนั่นก็คือตู้ของยูตะโอโคสึนั่นเองนะครับก็ ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับแล้วก็อาจจะพูดได้เลยว่าเป็นตัวละครอันดับหนึ่งของเกมในช่วงต้นๆเกมเนี่ยในช่วงที่เกมเปิดใหม่ๆนะครับยูตะโอโคสึเนี่ยเป็นตัว damage ที่โหดมากๆนะครับ เก่งแบบเก่งสุดๆเลยนะฮะก็จากที่ผมเดานะดูจากลักษณะแล้วอะนะครับเกมนี้จะออกแบบความเก่งตัวละครจากความเก่งจริงในมังงะอนิเมะเลยนะครับก็เป็นไปได้สูงมากๆนะครับเราไปดูความสามารถของยูตะโอโคสึในเกมกันเลยนะครับก็เป็นตัวประเภทสีแดงนะครับสายโจมตีแน่นอนอยู่แล้วนะฮะตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ทำ damage ได้ทั้ง2แบบนะครับก็ มีทั้งกายภาพแล้วก็ไสยเวทนะครับทุกคนก็ skill แรกก็จะเป็นโจมตีแบบกายภาพนะครับ 120% ใส่ตัวเป้าหมายเดียวนะครับก็ที่เลเวล10เนี่ยอยู่ที่ 180% นะครับเวลแรกอยู่ที่ 120% นะฮะส่วน skill ที่2เนี่ยอันนี้คือของดีเลยนะครับทุกคนก็จะทำ damage สายเวทเนี่ยหมู่นะครับแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด debuff โดน critical ง่ายขึ้น 15% 2 turn นะครับจุดสำคัญเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับก็คือถ้าสมมุติว่า สายเวทเราสูงนะครับและจำนวนเลือดศัตรูเนี่ยต่ำนะครับเวลาใช้ skill นี้มีโอกาสที่จะฆ่าศัตรูในทันทีเลยอันนี้คือสุดยอดมากๆนะครับทุกคนก็คือเอาง่ายๆนะครับเช่นถ้าศัตรูเนี่ยเลือดเหลือน้อยๆเราดวงดีๆนะครับใช้ skill หมู่นี้เข้าไปร่วงหายไปเลยนะครับคือ damage มันอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับเพราะว่าเนี่ยเริ่มที่ 90% ไปจบที่ 135% เนี่ยนะครับแต่ว่าในจุดที่มีเรื่องของ instant kill เนี่ยอันนี้คือเด็ดมากๆนะครับทุกคนแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับจำนวน stat เราด้วยนะครับ stat แล้วก็จำนวนเลือดของศัตรูนะฮะแต่อันนี้คือเป็น skill เคลียร์ด่านที่คือถ้าเราฟลุกเราก็โหดเลยเอาง่ายๆนะครับทุกคนดวงดีๆหน่อยนะคือเด็ดเลยนะครับส่วน skill ที่3เนี่ยก็จะเป็น skill ที่ทำ damage ทั้งกายภาพแล้วก็ไสยเวทนะครับแต่ว่า damage เนี่ยจะเด่นไปทางไสยเวทมากกว่านะครับแล้วก็เป็นการโจมตี4ฮิตเป้าหมายเดี่ยวนะครับก็ skill นี้ก็แรงมากๆ skill หนึ่งเลยนะครับอ่านมาถึงตรงนี้แล้วเอ๊ก็ยังไม่ได้ดูเก่งอะไรขนาดนั้นนี่นาอะไรเงี้ยนะครับจุดที่ทำให้ยูตะเก่งมากๆนะครับอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับคือ Ultimate นะครับทุกคน Ultimate ของยูตะเนี่ยนะครับเริ่มมาที่เลเวล1นะครับทำ damage 1,000% แล้วนะครับทุกคน damage หมู่ด้วยนะครับเป็น damage สายเวทถือว่าตัวเลขเนี่ยเวอร์มากนะครับ 1,000% นี่คือแรงกว่าเลเวล10ของ ulti โกโจอีกนะครับทุกคนก็ เรียกได้ว่าเนี่ยและที่เวล10ของ ulti ของโอโคสึเนี่ยนะครับไป 2,000% เลยทุกคนเวอร์ปะเป็น damage หมู่ด้วยนะครับทุกคน คือถ้าเป็น damage เป้าหมายเดี่ยวมันยังพอว่าไงอันนี้คือ damage หมู่ไม่พอ damage ยังแรงเวอร์อีกนะครับและแถมไม่ได้พอแค่ทำ damage นะครับมีเพิ่ม damage กายภาพกับ damage สายเวทตัวเองให้ 20% ด้วย4 turn นะครับทุกคนแต่ข้อเสียก็คือมันจะเติมเกจ ulti ตัวเองไม่ได้หลังจาก4 turn นั้นเลยนะครับก็ พอใช้ ulti ไปแล้วเนี่ยในช่วง4 turn หลังใช้ก็คือเกจ ulti เราจะไม่ขึ้นเลยนะครับทำอะไรก็ไม่ขึ้นนะฮะก็มีข้อเสียแหละนะครับแต่ว่าก็เป็นตัวเกมไวนะครับทุกคนพอเรา ulti แล้วเนี่ย ศัตรูยังรอดอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็คือเรื่องสำคัญแล้วแหละนะโดนเข้าไปเต็มที่ 2,000 damage เนี่ย 2,000% เนี่ยนะครับทุกคนก็ พูดยากนะครับแถมตัวละครนี้นะครับทุกคนมี auto skill ถึง 2 อันเลยนะครับก็คืออันแรกที่สุดเนี่ยในทุก turn ที่เราเริ่ม turn นะครับก็ถ้าเพื่อนร่วมทีมเรานะครับมีเลือด 60% หรือต่ำกว่าเนี่ยนะครับแล้วก็มี mana มากกว่า 10เนี่ยนะครับจะ heal เลือด 25% นะครับ heal เลือดหมู่ด้วยนะไม่ใช่ heal เลือดแค่ตัวนั้นด้วยนะครับแต่ว่า ตัวของยูตะเองเนี่ยจะไม่ได้นะครับแถมถ้าเป็นตัวละครที่เป็นพวกคำสาปทั้งหลายอย่างเช่นพวกมาฮิโตะพวกโจโกะอะไรเงี้ยนะครับพวกนี้ก็จะได้ฮิวเบาลงด้วยนะครับก็ make sense นะครับทุกคนนะโอเคแต่ว่ามันจะมีจุดอ่อนตรงที่มันจะลด mana ตัวเอง10ด้วยนะครับแต่ว่าก็จะมีการเพิ่ม damage ของกายภาพกับสายเวทเข้ามาอีก 10% แถมเติมเกจ ulti ตัวเองเนี่ยครั้งละ200ทุกคนโดย auto skill เนี่ยใช้ได้สูงสุด3ครั้งต่อการต่อสู้นะครับเรามี heal ฟรีๆเลยเนี่ยนะครับทุกคน3ครั้งเต็มๆและ heal ทั้ง 25% ไม่น้อยเลยนะทุกคนมี buff damage มีเพิ่มเกจ ulti ตัวเองนะครับคืออย่างที่เราเห็นเนี่ยว่า ulti ตัวละครนี้มันแรงมากๆนะครับแล้วการที่มีการเพิ่มเกจ ulti ตัวเองฟรีๆเลยเนี่ยแค่แบบเริ่ม turn ก็เพิ่มเนี่ยอันนี้คือโกงจัดเลยทุกคน ดังนั้นเราจะเห็นว่ายูตะใช้ ulti ได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็เร็วมากๆตลอดนะครับเพราะว่ามีตรงจุดนี้นั่นเองนะฮะไม่จบแค่นั้นนะฮะทุกคนยังมี auto skill 2อีก นี่คืออะไรกันนะครับตัวละครออกแบบมานะฮะเทียบกับตัวอื่นนี่คือแบบตัวนี้คือ peak จัดๆนะครับก็ auto ที่2นะครับก็จะเป็นการเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับเวลาที่ศัตรูเนี่ยเข้ามาตีระยะใกล้ใส่เราก็จะมีโอกาสที่เราจะสวน damage ไสยเวทกลับไป 120% ใส่ศัตรูตัวนั้นนะครับก็คือวิญญาณลิกาออกมาตบนั่นเองนะครับทุกคนมาสวนนะฮะอย่าแกล้งยูตะ <laughs> นั่นแหละนะครับก็โหดจัดๆเลยนะครับตัวละครนี้นะฮะมีทุกอย่างเลยนะครับมี heal เลือดให้ทีม damage ulti แรงเพิ่มเกจ ulti เร็วมี buff ตัวเองมีเคาน์เตอร์มี debuff ศัตรูนะครับทุกคนก็ผมว่าตัวละครนี้ไม่ต้องสืบเลยนะครับว่าต้องเป็นอันดับหนึ่งของเกมแน่นอนนะครับตอนที่เขาออกมาเนี่ยนะฮะ เก่งมากๆจริงๆนะครับก็ถ้าถามว่าตู้ part 2ของ Jujutsu Kaisen Zero จะมาเมื่อไหร่นะครับผมว่า ประมาณ2อาทิตย์นะครับทุกคน2อาทิตย์ถึง3อาทิตย์เนี่ยผมว่าอาจจะประมาณนี้นะครับถ้าตามไทม์ไลน์ของญี่ปุ่นนะครับมันจะห่างกันประมาณนี้นะครับก็ของญี่ปุ่นเนี่ยห่างกันประมาณ2อาทิตย์นะครับจากตู้ตอนที่จุนเปมาเนี่ยนะครับจุนเปมาประมาณวันที่30พฤศจิกายนนะครับของญี่ปุ่นนะฮะ ส่วนตู้ part 2ของ Jujutsu Kaisen เนี่ยมาวันที่15ธันวาคมนะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะห่างกัน ประมาณ 15-16 วันนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้ยาวนักนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถามความเห็นของผมเนี่ยนะครับว่าตู้ไหนเราควรดองเพชรไปเปิดมากที่สุดนะครับก็คงไม่ต้องสืบแล้วนะครับว่าจุดนี้ตู้ของยูตะโอโคสึเนี่ยจะเป็นตู้ที่คุ้มค่าในการดองไปเปิดมากๆนะครับแต่ถามว่าโอเค ถ้าสมมุติว่าไม่ได้สนใจยูตะโอโคสึมีใครให้เลือกอีกไหมนะครับ คำถามนี้ดีมากๆนะครับทุกคนเพราะว่า หลังจากที่ตู้ยูตะมาเนี่ยนะครับแคมเปญ Zero เนี่ยยังไม่จบนะฮะเราจะมี part 3อีกนะครับซึ่งใน part 3เนี่ยมีตัวละครที่ส่วนตัวผมนะฮะรอเป็นพิเศษนั่นก็คือซูกุรุเกตโทนั่นเองนะครับตัวละครนี้นะครับมาเป็นตัว part 3ของแคมเปญภาค Zero นั่นเองนะฮะก็หลังจากตู้ยูตะแล้วก็มีตัวนี้นะครับถามว่าตัวละครนี้เก่งหรือเปล่านะครับคำตอบเลยคือเป็นตัวละครที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับเป็นตัวสายโจมตีนะครับธาตุสีฟ้านะฮะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นผู้ใช้คำสาปนะครับเป็นฝ่ายตัวร้ายนั่นเองแหละนะครับทุกคนอ่ะก็ตัวดีๆนะส่วนใหญ่มันจะทำ damage ได้ทั้งกายภาพแล้วก็ไสยเวทนะครับก็เกโทก็เหมือนกันนะครับ skill แรกเนี่ยทำ damage แบบกายภาพนะครับกับเป้าหมายเดี่ยวนะฮะแล้วก็ยิ่งจำนวน mana เราเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งมีโอกาสติดคีเยอะเท่านั้นนะครับก็เข้าใจง่ายๆนะฮะ ส่วน skill ที่2เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการตีเป็นไสยเวทบ้างแล้วนะครับอันนี้ก็ damage เยอะอยู่นะทุกคนเนี่ยเริ่มที่ 181.5% นะครับสุดที่ 270% นะครับเป้าหมายเดียวนะฮะซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเรามี mana เนี่ย30 หรือมากกว่าเนี่ยนะฮะก็จะมีการทำให้ศัตรูเนี่ยติด debuff นะครับโดนกายภาพแรงขึ้น 33% นะครับส่วนถ้าเรามี mana มากกว่า 40 ขึ้นไปเนี่ยนะครับศัตรูก็จะโดนติด debuff โดนใส่เวทแรงขึ้น 33% นะครับตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่เราอยากเลี้ยง mana ไว้ให้เยอะนะครับทุกคนก็เข้าใจง่ายๆนะฮะส่วน skill ที่3เนี่ยจะเป็น skill หมู่นะครับทำ damage ไสยเวทนะฮะก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับยิ่งค่า mana เราเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ ส่วน ulti เนี่ยอันนี้คือของจริงนะครับทุกคนเป็น ulti หมู่นะครับทำ damage สายเวทเหมือนกันนะครับแล้วก็ยิ่งจำนวน mana เราเยอะ damage ก็ยิ่งแรงนะครับทุกคนเนี่ยอย่างที่เราเห็นเลยนะครับว่าเกตโทเนี่ยเป็นตัวละครที่ทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่อง mana ไปหมดนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าถ้าเราใช้ให้ถูกจังหวะเนี่ย damage ก็จะแรงมากๆนั่นเองนะฮะส่วนเวลาเราใช้ ulti เสร็จเนี่ยมันจะกิน mana เราเหลือศูนย์เลยนะครับทุกคนก็ต้องระวังกันนิดนึงนะฮะแต่ว่าตัวละครนี้มีข้อดีนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราเห็นเนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยมันใช้ mana หมดเลยนะครับแต่ว่าการเพิ่ม mana เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายๆใช่ไหมนะครับทุกคนดังนั้นเนี่ยตัวละครเนี้ยจะมีตัวช่วยนะครับเวลาที่เราจัดการศัตรูได้เนี่ยจะมีการฟื้น mana ตัวเอง10นะครับ ยิ่งจัดการมากกว่า1ตัวเนี่ยก็ยิ่งได้เยอะนะครับก็ผมว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่สนุกเลยนะครับแบบมีการที่เราจะต้องเลี้ยงเรื่องของ mana เนี่ยแล้วก็มีเงื่อนไขต่างๆนะฮะก็คือเก็บ mana เยอะๆนะครับอย่างเช่นถ้ามีเต็มเลยเนี่ยแล้วเราลง ulti นี่คือแรงมากๆนะครับทุกคนตัวคูณมันจะเยอะมากๆนะฮะก็นี่ก็คือตัวละครในตู้ part 3ของแคมเปญภาค Zero นั่นเองนะครับก็คนสำหรับผมนะ <laughs> ผม ก็เกตโทเป็นตัว main ผมนะฮะก็ต้องพูดว่าผมก็หวั่นไหวพอสมควรนะครับไม่รู้จะเลือกตัวไหนเลยทุกคนยังไงก็คือถ้าพูดกันเรื่องความน่าเปิดหรือ skill ต่างๆเนี่ยนะครับก็ ภาษีของยูตะเนี่ยมันก็จะดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับทุกคนแต่ว่านะฮะส่วนใหญ่คนที่มาเล่นเกมนี้ก็น่าจะมาเพราะความชอบอนิเมะหรือมังงะล้วนๆเลยนะครับถ้าให้พูดกันตามตรงใช่ไหมนะครับทุกคนผมว่าหลายคนก็คงเป็นอย่างนั้นนะฮะก็ อันนี้เป็นคำถามที่ยากที่สุดเลยทุกคนว่าเราจะเปิดตัวที่ชอบหรือว่าตัวที่เก่งดีนะฮะ <laughs> โอเค ก็ตู้ในอนาคตก็คงจะไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับจริงๆเนี่ยเกมมันก็ไปไกลกว่านี้แล้วแหละนะครับทุกคนแต่ว่าเราพูดไปไกลกว่านี้ก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไรนะครับสำหรับในจุดนี้นะฮะเพราะว่าแค่ตู้ที่ผมพูดมาหลายๆตู้เนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนก็คงเพชรในมือนี่สั่นกันหมดแล้วนะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลดีๆไปนะครับแล้วก็เตรียมดองเพชรให้พร้อมสำหรับตัวละครที่อยากได้กันในอนาคตนะครับใครที่ดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามทิ้งไว้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม